สวัสดีครับผมกับมื้อนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ คนชอบเครื่องเสียงนะครับ ครับผมกับมื้อนี้นะครับสิพามาเบิ่งนะครับ ชุดอ่าสิบสองนิ้วนะครับ อ่าเป็นอ่าเครื่องเสียงรถนะครับ ไว้ฟังในบ้านนะครับ ก็มีคนอ่าถามหานะครับว่าชุดเก่าผมไปไสนะครับ ก็คือชุดเก่าผมเอายกเอาไว้นะครับ ในครัวนะครับ บ่ค่อยมีเวลามาเปิดนะครับ เพราะว่าผมทำงานต่างจังหวัดนะครับ โดนโดนสิได้มานะครับ ก็ บ่สามารถยกคนเดียวได้นะครับตู้สิบสองเพราะว่ามันหนักครับ เพราะว่ามันเป็นไม้อัดแท้ครับ ยกคนเดียวนี่บ่ได้ครับผม ดอก ดอกก็หนักนำครับผม เพราะว่าเป็น แม่เหล็กสองร้อยยี่สิบครับผม เป็นดอกสเปคสิบสองนิ้วนะครับ แม่เหล็กสองร้อยยี่สิบ ไว้แปดเก้าครับผม ก็มื้อนี้ก็สิพามาชมมาเบิ่งนะครับ มาฟังเสียงครับ ตู้สิบสองนิ้วนะครับ ตกแล้วก็ตู้เสียงกลางนะครับ เป็นตู้ ดอกแปดนิ้วนะครับนี่ อันนี้ ของ เอ็น พี นะครับ เป็นดอกแปดนิ้ว สเปค อ่า แปดนิ้วแม่เหล็กร้อยยี่สิบ แม่เหล็กร้อยยี่สิบนะครับ ไว้สามสิบห้าครับผม ถ้าเป็นตัวเฟสปากนี่ ก็เป็นดอกตลาดทั่วไปนะครับ แม่เหล็กร้อยสี่สิบครับ อันนี้ ร้อยสี่สิบเก้าครับผม อันนี้ คู่นี้ผมต่อ อนุกรมนะครับ ถ้าแปดนิ้วของ เอ็น พี ตัวนี้ผมต่อขนานนะครับ เพราะว่า คู่นี้ผมต่อขนานบ่ได้ครับ เพราะว่ามันสิพุ่งโพดนะครับ เสียงมันสิพุ่งโพด แหลมที่ใช้ก็เป็นของ เอช พี สามร้อยครับผม เป็นของ Hurricane นะครับ อันนี้ก็เพิ่งเฮ็ด เฮ็ดเสร็จต้นแล้วครับ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายนะครับ ถ่ายลงคลิปเดียวนะครับ พวก rack power พวกซันแล้วก็พัดลมนะครับ เป็นพัดลมแบบผมใส่แปดตัวนะครับ พัดลม ฝั่งละสี่ครับผม ก็ power ที่ใส่ขับเสียงกลางก็เป็น ดี วี ตองหนึ่งครับผม ตัวนี้ครับ ขับเบสก็เป็น อ่า แปดแปด ดี ครับผม เกณฑ์ก็ตั้งประมาณนี้ครับ เกณฑ์ volume ปรับประมาณแปดโมงเก้าโมงครับผม ประมาณเก้าโมง เป็นแปดแปด ดี ส่วนอันนี้เป็นคาร์ด เอ บี ครับผม บ่ทันได้ใช้ครับผม ว่าสิเอามาเล่นแยกขับกลางแหลมนะครับ อันนี้เป็นคาร์ด ดี ครับตองหนึ่งนะครับ ใช้ครับแปดนิ้วครับ ที่เห็นตอนนี้ครับผม ระบบไฟก็ สวิตช์ซิ่งนะครับ ร้อยห้าสิบแอมป์โม คีบกับแม็กเวลนะครับ อันนี้ต่อแต่ใส่ power ครับซับนะครับ ส่วนพวกพัดลมพวกปีผมใส่สวิตช์ซิ่งนะครับ สามสิบแอมป์เดิมครับ ผมสิเล่นแยกนะครับ เพราะว่าสิให้ได้ไฟมันบ่กระชากแรงครับ ไฟมันสิเหลือๆนะครับ มาฟังเสียงกันครับผม เปิดเพลงแดนนะครับ ปีเป็นปีของพอสานะครับผม เบสลอยๆครับผม ไฟนิ่งๆครับผม